ร้านอาหาร Fast food เนี่ยแคร์ระบบมากกว่าคนนั่นคือเรื่องจริง
เรียกได้ว่าเราใช้ระบบเพื่อให้คนทำงานได้ง่ายและสะดวกขึ้นดีกว่า
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเตาย่างด้วยไฟรุ่นใหม่ ลูกค้าสามารถเห็นว่าเฮ้ยเนื้อมันกำลังย่างอยู่ เราทำให้มันสุกด้วยไฟจริงๆ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูพี่ต่อเพนกวินทำเบอร์เกอร์กันเนาะว่า
เอาจริงๆนี่ก็เป็นเบอร์เกอร์ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
จะได้มาตรฐานขนาดไหนนะครับ
เดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดเราตกงานเพจเราต้องโดนปิดเนี่ยเราจะมาสมัครงาน Burger King เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าร้านก็ขออนุญาตใส่แมสกันเนาะเพื่อความสะอาด
โอเค เพราะว่าโดนดราม่ามาหลายรอบแล้วเราเริ่มที่ส่วนไหนกันดี
โอเคเดี๋ยวขอแนะนำอันนี้ชื่อว่า
นัดครับ
พี่นัทสวัสดีครับ
พี่นัทละกัน พี่นัทเป็นผู้จัดการร้านสาขา Flagship Store รัชดาเนาะทีนี้เนี่ยปกติแล้วเวลาที่เรามาที่ร้าน Burger King อ่ะอย่างแรกเลยเพื่อความสะอาดเราต้องทำอะไรก่อน
ขั้นตอนแรกคือล้างมือก่อนเลยครับ
เดี๋ยวเราดูกันว่าไอ้เคาน์เตอร์ล้างมือมันจะพิเศษกว่าเคาน์เตอร์อื่นยังไงบ้างอ่ะเรามาอยู่ที่เคาน์เตอร์ล้างมือปัญหาคือก๊อกมันอยู่ไหนวะพี่
ก๊อกจะอยู่ตรงนี้ครับก๊อกน้ำนะฮะส่วนตรงนี้เราต้องใช้เข่าในการดันครับ
เฮ้ย เพราะว่ามือเราบางทีมันไปจับอะไรมาอย่างนี้ถูกป่ะแล้วเราแบบถ้าเปิดปิดมือเราจะไปเลอะอีกการใช้เข่ามันก็ง่ายดีโหแค่นี้ก็ได้เรียนรู้แล้วนะซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าการล้างมือของ Burger King อ่ะเหมือนเราจะต้อง follow ตาม standard พวกนี้หมดเลยเนาะหลายขั้นตอนอ่ะมีจับเวลาหรอ
จะต้องล้างอย่างน้อยเนี่ย 20 วินาทีต่อการฟอกสบู่1ครั้งครับ
เดี๋ยวผมต้องใส่ด้วยใช่ไหม ไปครับไปเราล้างมือกันเรียบร้อยแล้วนะต้องบอกว่านี่คือการเข้าครัว เชนร้านอาหารระดับโลกเป็นครั้งแรกเลยนะอันนี้เราอยู่ที่ไหน
อันนี้เราอยู่ที่หน้าเตาเนื้อย่างด้วยไฟนะครับอย่างที่บอกว่าเบอร์เกอร์ signature ของ Burger King อ่ะมันคือ Whopper ใช่ไหมทีเนี้ยใน Whopper มันก็จะมีส่วนประกอบคือ bun หรือว่าขนมปังอ่ะทีนี้ก็จะมีผักมีซอสแล้วก็มีเป็น patty เนื้อหรือหมูที่เป็นเอกลักษณ์ของ Burger King ก็คือเราทำให้มันสุกด้วยไฟจริงๆอันนี้ก็จะเป็นเตาย่างด้วยไฟรุ่นใหม่ที่ อยู่หน้าร้านเลยเราสามารถแบบลูกค้าสามารถเห็นว่าเฮ้ยเนื้อมันกำลังย่างอยู่ด้วยมีการที่มีเปลวไฟขึ้นที่ด้านหน้าของส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเครื่องที่น้องๆในเวลาที่มีออเดอร์ปุ๊บแบบก็จะหยิบเนื้อขึ้นมาแล้วก็ใส่ไปในเตาเพื่อให้เนื้อมันวิ่งเข้าไปในรางนะครับแล้วก็มันจะย่างเนื้อด้วยอุณหภูมิแล้วก็เวลาที่เหมาะสมเพื่อให้เนื้อมันจูซี่ที่สุด
ทำไมร้านอื่นเขาไม่ย่างด้วยไฟ เพราะว่าไฟมันควบคุมลำบากร้านอื่นๆหรือเป็นร้านอาหารทั่วไปที่เขาทำเบอร์เกอร์อ่ะเขาเลยจะทำเป็นอะไร
Pan grill แล้วกันครับใช่
เป็น pan grill แต่ไอ้เครื่องไอ้เนี่ยมันคงมีราคาสูงมากระดับหนึ่งแหละมันเลยทำให้ต่อให้เราใช้ไฟเราคุมมาตรฐานได้หมดเลยถูกปะ
ใช่
อ๋อ นี่คือเนื้ออยู่ตรงนี้เลยวิธีการมันก็คือง่ายถูกไหมมันเหมือนตู้เย็นอยู่ข้างล่างปกติการย่างแบบนี้ชิ้นหนึ่งใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่อะครับ
ถ้าตัว Whopper ตัวนี้จะย่างอยู่ที่135 วินาทีครับ
เป๊ะตกลงมาเลย เครื่องนี้นี่คือมีทุกสาขาเลยเหรอ
ถ้าเป็นสาขาอื่นๆนะครับจะเป็นเครื่องที่ไม่ได้มีด้านหน้าให้ลูกค้าได้เห็นอันนี้จะเป็นเฉพาะสาขารัชดาด้านหน้าลูกค้าจะเห็นเปลวไฟมันขึ้นมาย่างเนื้ออยู่ตลอดเวลาในระหว่างที่เขารออาหารนะครับอาจจะเพิ่มความหิวของลูกค้าได้อีกในระดับหนึ่งนะเวลาเห็นอะไรที่มันรู้สึก fresh
โอเค จริง ใช่ใช่จริงๆต้องบอกว่าลูกค้าปัจจุบันน่ะนอกจากเขากินด้วยปากเขากินด้วยตา
จริงๆแล้วพอลูกค้าได้เห็นเปลวไฟเลยพวกนี้พอเขารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันย่างใหม่มัน fresh จริงๆอ่ะเพราะว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ Burger King ทำคือเราไม่ได้มีการเตรียมเบอร์เกอร์เอาไว้ล่วงหน้าเมื่อมีออเดอร์เราถึงจะทำเบอร์เกอร์เสิร์ฟออกไปให้ลูกค้าเท่านั้น
เออ มันมีลายเหมือนแบบเป็น grill จริงๆเลยเนาะ
ใช่ครับจริงๆแล้วอย่างที่เราเคยพูดกันนะว่าเฮ้ยไอจุดต้นกำเนิดของการย่างด้วยไฟมันคือแบบเตาย่างบาร์บีคิวหลังบ้านที่อเมริกาในสวนอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นไอลายอันเนี้ยครับก็จะเป็นอีกหนึ่ง signature ที่จะมีเฉพาะเนื้อของ Burger King เท่านั้นที่มีลายแบบนี้
แสดงว่ากลิ่นหรือรสชาติที่มันออกมาจากการย่างด้วยไฟมันจะต่างจากการย่างแผ่น grill ปกติ
มันจะต่างมันจะมีความ smoky มากกว่าแต่ว่าด้านในมันจะจูซี่มากกว่า
นี่แค่ station แรกเท่านั้นนะ
ใช่
เราก็ได้ความรู้เยอะแล้วไปดู station ต่อไปกัน
station นี้คือ station ของทอดคือจริงๆอ่ะนอกเหนือจากเบอร์เกอร์เนาะสิ่งที่คนนิยมทานกับเบอร์เกอร์ก็จะเป็นพวกแบบ snack หรือของทอดซึ่ง snack ในการกินกับเบอร์เกอร์ที่อร่อยครับก็จะมีเฟรนช์ฟรายมี hash brown แล้วก็มี onion ring ที่เป็น signature ของ Burger King อันนี้เป็นเตาทอด อัตโนมัติโดยที่ปกติแล้วเราก็จะใส่ fry หรือว่าใส่ของทอดต่างๆเข้าไปในตะแกรงก่อนตะแกรงก็จะอยู่ตรงนี้
อ่า โอเค
นะครับพอใส่เข้าไปในตะแกรงปุ๊บแล้วก็หย่อนลงไปในน้ำมันเลยแล้วก็กดปุ่มเลือกว่าเอ้ย
เราจะทอดอะไร
เราจะทอดอะไรแล้วระบบมันก็จะขึ้นจำนวนนาทีอัตโนมัติมาให้เลยแล้วก็แค่กด start มันก็จะทอดให้
แสดงว่าที่เขาบอกว่าร้านอาหาร Fast food เนี่ยแคร์ระบบมากกว่าคนนั่นคือเรื่องจริง
เรียกได้ว่าเราใช้ระบบเพื่อให้คนทำงานได้ง่ายและสะดวกขึ้นดีกว่า
อ๋อคือมันยังมีความจำเป็นแหละที่ต้องมีคนเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องการทักษะการเป็นเชฟขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าพอทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับระบบปุ๊บแบบการ QC หรือการตรวจตราอะไรพวกนี้มันก็จะง่ายขึ้นสำหรับน้องๆทุกคน
เขาบอกถึงขนาดที่ว่าสีของไก่ที่ทอดอ่ะสีไหนเรียกว่าผ่านสีไหนเรียกว่าไม่ผ่านอะไรที่ยอมรับได้ยอมรับไม่ได้ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราพยายามจะบอกร้านอาหารทุกคนอยู่แล้วว่าเราควรสร้างไม้บรรทัดขึ้นมาเพื่อตรวจวัดคุณภาพบางอย่างตรวจวัดด้วยขนาดบางอย่างตรวจวัดด้วยสีบางอย่างตรวจวัดด้วยเวลาแต่อะไรก็ได้ที่จำเป็นจะต้องมีการบริหารจัดการมันต้องตรวจวัดได้
ใช่ครับ
นี่เขากำลังจะใส่อันนี้คือเรานับเป็นชิ้นเหรอพี่
หนึ่งเล็กจะมี10 ชิ้น
คือเขาจะมีขนาดบอกว่าเล็กกลางใหญ่ใช้กี่ชิ้นแล้วเราต้องนับให้ตรงเท่ากับถ้าเกิดเรามีการแทบจะเรียกว่าชั่งตวงวัดทุกอย่างเวสมันเยอะหรือน้อยยังไงอ่ะ
จริงๆแล้วถ้าถามผมมันก็ช่วยควบคุมเรื่อง waste ได้เพราะว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดมาแล้วว่าเอ้ยเฟรนช์ฟรายถ้าเราจะเสิร์ฟทั้งหมด5 portion มันควรจะทอดเท่าไหร่ช่วยให้แบบร้านไม่ได้มี waste เยอะถึงทอดเกินบ้างทอดขาดบ้างจริงๆการทอดขาดเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ อาจจะทำให้เกิด complain ได้นะเพราะว่าสมมติ
ก็ให้มาน้อยอ่ะ
ให้มาน้อยเกินไปอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถชั่งตวงวัดมันได้มันก็จะช่วยหน้าร้านได้เยอะพอสมควร
แต่แน่นอนว่าร้านที่จะใช้เตาทอดขนาดนี้มันต้องมีปริมาณการทอดต่อวันที่เยอะมาก
ใช่
ถ้าเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นเราก็ใช้เครื่องเล็กๆพอแล้วก็ใช้เป็นนาฬิกาจับเวลาก็พอช่วยได้พี่
ใช่ ใช่
train นานไหมกว่าจะได้มาทำอย่างเงี้ย
ไม่นาน
ไม่นานใช่ป่ะมันคือการ training การใช้อุปกรณ์อ่ะ
อ๋อมันจะมีเตือนให้เขย่าด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่อะไรแบบนี้
ลองไหมลองเขย่า เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเกรงใจเขาเดี๋ยวออเดอร์นี้เขากินไม่ได้
ถ้าตุ๊ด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 เนี่ยคือเสร็จแล้วอันนี้คือวางอย่างนี้เพื่อ
สะเด็ดน้ำมันแสดงว่าตัวน้ำมันเองเขาก็ต้องมีมาตรฐานว่าน้ำมันเนี่ยทอดได้กี่ครั้งเมื่อไหร่ควรจะต้องเปลี่ยนถูกไหม
สะเด็ดน้ำมัน ใช่มันจะมีการควบคุมเรื่องสีควบคุมอะไรพวกนี้ครับว่าน้ำมันที่เรารับได้อะก็คือสีอยู่ใน range นี้มันจะมีเป็นเครื่องวัดของมันตอนผม train หน้าร้านก็ปวดหลังไปประมาณ2 สัปดาห์โอ้โห
หมายถึงอะไรตุนในฐานะการตลาดตุนต้องมา train ด้วยเหรอ
ใช่ในฐานะการตลาดก็ต้องมา train หน้าร้านอย่างน้อยๆก็ต้องประมาณสักแบบ7-10 วันเพื่อให้เราเข้าใจน้องหน้าร้านด้วยคือการตลาดไม่ใช่ว่าเข้าใจแค่การทำการตลาดเท่านั้นนะแต่เราต้องรู้ว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้ว
ทำไมอ่ะ
process ในการทำหน้าร้านมันเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นการออกสินค้าใหม่
อ่า
การออกโปรโมชั่นใหม่มันสร้างความยุ่งยากให้กับหน้าร้านหรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้เป็นประเด็นที่ดีนะทุกคนเพราะว่าหลายๆครั้งอ่ะการตลาดมักจะคิดแคมเปญที่ดูหวือหวาในมุมลูกค้าแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าบางครั้งเราไปสร้างภาระให้ฝ่าย operation ถามในมุม operation ได้ไหมครับพี่แคมเปญ Real Cheese เนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างไหม
ก็จริงๆไม่ได้สร้างปัญหาอะไรเกี่ยวกับของเรื่องของ operation คือน้องๆที่ทำงานหน้าร้านเนี่ยก็รู้สึกกับแคมเปญเนี้ยว่ามันสนุกลูกค้าที่แบบที่เข้ามามันก็สร้างสีสันให้กับแบรนด์ได้แบบค่อนข้างเยอะ
มันว้าวอ่ะ
จริงๆพอออกแคมเปญ Real Cheese กับ Real Meat ปุ๊บก็สมัยก่อนคนอาจจะไม่รู้ว่า add เนื้อเยอะๆแล้วมันอร่อยขึ้นนะแต่พอมันมีแคมเปญนั้นออกไปปุ๊บอะยอดการ
จริงเหรอ
add เนื้อของเราเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
อ๋อแสดงว่า
คือสมัยก่อนอาจจะสั่งเบอร์เกอร์พื้นฐานน่ะตอนนี้ก็จะแบบเพิ่มเนื้อ2ชิ้นเพิ่มเนื้อ3ชิ้นกันแล้วแต่โอกาส
จริงๆเอาจริงๆมันเหมือนแคมเปญสุดโต่งแหละแต่จริงๆเราสุดโต่งเพื่อให้ลูกค้าได้ลองเปิดใจอะไรบางอย่างถูกปะ
ใช่ใช่ครับ
เราไม่ได้ต้องการให้ลูกค้าสั่งเนื้อ100 ชิ้นเราไม่ได้ต้องการให้ลูกค้า สั่งชีสเยอะๆแต่เราอยากให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถสร้างเบอร์เกอร์ในแบบเขาได้
ถูกต้องครับก็ตาม tagline ของแบรนด์ Have It Your Way เนาะก็คือเบอร์เกอร์ที่เราจะอร่อยกับมันที่สุดก็คือเบอร์เกอร์ที่เราเลือก ingredient ข้างในของมันเอง
โอเคเมื่อกี้เราก็ไป station ตัวของทอดเรียบร้อยละ
ของทอด ใช่อันนี้ก็เป็น station ที่เราเรียกว่า station ในการประกอบเบอร์เกอร์แล้วกันนะครับว่าเอ้ยเบอร์เกอร์1ชิ้นมันจะถูกประกอบตรง station นี้โดยที่จุดเด่นของ station นี้เนี่ยไอ้แผ่นเหล็กตรงนี้เนี่ยครับแผ่นอลูมิเนียมตรงนี้มันร้อนนะเพื่อให้อาหารน่ะมันร้อนตลอดเวลา
จริง เฮ้ย เฮ้ย ร้อนจริงด้วย เฮ้ยร้อนอ่ะ
เพราะว่าสมมติว่าอย่างที่คนไทยติดก็คือการกินอาหารน่ะอาหารคาวมันต้องร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าอุณหภูมิในร้านน่ะมันเย็นอะไรแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เวลาที่เราประกอบอาหารนะครับอาหารก็ยังจะแบบสามารถคงอุณหภูมิของมันได้นะครับ
กินร้อน ร้อนจริง อ๋อจริงด้วยคือเอามือทาบนานๆเนี่ยจีเลยอ่ะโหมันเหมือนเป็นหุ่นยนต์อะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่จริงๆตรงนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของเบอร์เกอร์ครับว่าแบบเอ้ยโอเคมี patty ปลา patty ไก่มี patty เนื้อมีอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็น
อ๋อ
section ผัก แล้วก็ชีสเบคอนแล้วก็ซอสต่างๆอยู่ข้างล่างนะครับ
แสดงว่าพวกนี้คือมันมีอุณหภูมิความร้อนของมันอยู่ด้วย
ใช่ครับเพื่อเก็บให้อาหารมันยังกรอบอยู่ยังจุยซี่อยู่ครับ
อ๋อ อ๋อเนี่ยเห็นไหมพนักงานเขาหยิบไปเสร็จแล้วเขาก็หยิบออกไปได้เลยโหนี่ระบบจริงๆไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ยเห็นอีกอย่างหนึ่งทุกคนเขามีด้วยว่าเสิร์ฟวันไหนทำเมื่อไหร่อันนี้ดี
คนดูถามว่าเมื่อไหร่พี่ต่อทำ
เดี๋ยวสิ เราต้องเรียนรู้ก่อน
ก็เดี๋ยวเชิญน้องเกมแล้วกันนะครับน้องจากสาขารัชดามา
โอเค
ทำเบอร์เกอร์ให้เราดู
เดี๋ยวเราใส่หมวกด้วย
1ชิ้นอร่อยๆนะครับ
มา น้องเกมจะทำอะไรครับ
Whopper ครับ
Whopper นี่คือเมนู signature ของ Burger King
Whopper เนี่ยเราใช้เป็น bun ขนาด 5 นิ้วนะครับ bun เนี่ยเมื่อทอดมาแล้วเนี่ยมันอยู่ได้ 30 วินาที อุณหภูมิของ bun เนี่ยต้องอยู่ที่ 60 องศาครับหลังจากนั้นนะครับก็หยิบ wrap Whopper 1แผ่นนะครับโดยใช้ฝั่ง Whopper นะครับในการทำเบอร์เกอร์ตัวนี้
โอเค
ก็หยิบนะครับ heel นะครับวางตรงกลางครับ แล้วก็ crown นะครับวางบนข้างบนครับ ก็หยิบ heel นะครับไปหาตัว Whopper ครับ
ครับ
โดยใช้ที่คีบสีดำนะครับ แล้วก็นะครับเราจะใช้ผง
อ๋อ
pepper seasoning นะครับระยะห่างเนี่ย3 นิ้วนะครับเพื่อให้ผงตัวเนี้ยมันกระจายทั่วตัวเนื้อครับ
แล้วกดครั้งนี้เหรอ
ครั้งเดียวครับจากนั้นนะครับเราก็ใช้ส่วน crown เนี่ย ปาดมายองเนสครับ เดี๋ยวเราจะปาดเนี่ยแบบ edge to edge ก็คือขอบชนขอบครับ เอา crown นะครับไปหาตัว lettuce นะครับแล้วก็ tomato ครับ มะเขือเทศ
โอเคมะเขือเทศใส่เข้าไปอันนี้เรานับชิ้นไหม
2 ชิ้นครับ
อ๋อเป็นมาตรฐานเลย
ใช่ครับ
โอเค
ครับจากนั้นนะครับก็หยิบตัว pickle ครับก็คือแตงกวาดอง
ครับ
4 ชิ้นครับวางกระจายเป็นสี่เหลี่ยมครับ
อันนี้คือพนักงานต้องถูก train ด้วยไหมว่าต้องวางเรียงยังไง
ใช่ครับ
โอ้
แล้วก็เราจะราดตัว ketchup นะครับแบบ outside in ครับ
เอาใส่อินคือข้างนอกไปข้างใน
ใช่ครับ
แค่ราด ketchup ก็ต้องมีวิธีเหรอตุน
ใช่ครับทุกอย่างมี procedure ของมันทั้งหมดครับผม
ขั้นตอนต่อไปเขาจะเป็นหยิบ onion ครับ3 วงครับ
จริงๆที่เราทำแบบนี้เพื่อให้แบบเวลาที่ลูกค้ากัดเข้าไปในแต่ละคำอ่ะได้ทุกๆ element ได้ทุกๆ ingredient ใช่
อ๋อเห็นช่องเขาเรียกว่าช่องเจ็ดสี
ใช่
โอเค
tie-in เหรอ tie-in
tie-in tie-in เป๊ะเลย
แล้วก็นำคาประกบ ได้เลย
อ๋อ อ่ะผมว่าขั้นตอนเนี้ยยากสุดแล้ว ห่อยังไง โอ้ยอะไรวะ
ใช่ครับมันแบบนี้แหละพี่
อะไรวะ
จริงๆแม้แต่การห่อมันก็เป็นกลยุทธ์นะคือเราห่อแบบนี้เพื่อให้เวลาที่ลูกค้าคลี่ออกมามันสามารถห่อครึ่งหนึ่งได้แล้วก็ถือเบอร์เกอร์กัดได้ด้วย
อ๋อไม่งั้นมันจะต้องฉีก
ใช่
ประสบการณ์ไม่ดีเลยถ้าเราต้องฉีกเสร็จแล้วยังไงต่อครับ
ก็อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้า
แล้วเขาไปวางไหน
นะครับ วางตรงจุดนี้ครับ
อ๋อนี่คือจุดพักอาหารก็คือพนักงานที่อยู่ข้างหน้าเขาจะหยิบไปประกอบต่อ
ใช่ครับผม ใช่ครับไปประกอบกับ
ใช่ครับ
fries ประกอบกับน้ำแล้วก็จัดลงถาดหรือว่าจัดลงถุงให้กับลูกค้าต่อไป
เบื้องหลังของร้านอาหารขนาดพวกเนี้ยคือระบบและขั้นตอนที่ดี
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
ทุกอย่างเราเห็นเลยว่ามันชั่งตวงวัดนับเวลานับกรัมนับวิธีการหมดเลยแค่จะราดซอสก็ต้องบอกวิธีการราดซอส
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าพวกขั้นตอนวิธีการต่างๆอ่ะมันช่วยให้ร้านมีมาตรฐานมากขึ้นคือหนึ่งอย่างที่ลูกค้าคาดหวังเมื่อเรามีสาขาเยอะๆเนาะคือถึงแม้จะไม่ใช่แบรนด์ chain ก็เหอะเป็นร้านอาห หารในประเทศไทยที่แบบขยายสาขาไปตามจังหวัดต่างๆอะไรพวกเนี้ยหนึ่ง expectation ของเขาเลยในปัจจุบันคือไปทานที่ไหนรสชาติต้องเหมือนเดิมถ้าสาขาไหนรสชาติไม่เหมือนเดิมปุ๊บเขาจะไม่ไปอีกแล้วมันจะกลายเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับแบรนด์
จริงๆเรื่องเหล่านี้เราอาจจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่มันหรูหราหรือเป็นระบบขนาดนี้แต่เราเอาขั้นตอนการทำงานที่เป็นระบบแบบ Burger King เนี่ยไปใช้กับร้านของเราเอาง่ายๆถ้าใครจะทำร้านเบอร์เกอร์อะและแค่คุณมีมาตรฐานว่าใส่อะไรเท่าไหร่วางตรงไหนทุกชิ้นมันก็จะเหมือนกันหมดลูกค้าก็จะได้รับรสชาติอาหารที่เท่ากันทุกครั้ง
ใช่ครับก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูพี่ต่อเพนกวินทำเบอร์เกอร์ในรูปแบบของต่อเพนกวินบ้างแล้วกันเนาะว่า
เอาจริงๆนี่ก็เป็นเบอร์เกอร์ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
จะได้มาตรฐานขนาดไหนนะครับ
เดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดเราตกงานเพจเราต้องโดนปิดเนี่ยเราจะมาสมัครงาน Burger King อ่ะเรามาเริ่มต้นกันผมจำได้เมื่อกี้เราต้องหยิบ2ชิ้นขออนุญาตครับทุกคนแต่อย่างที่บอกเนาะตุลเขาบอกไว้ว่า ปกติเขาไม่ได้ให้คนอื่นมาอันนี้เราขออนุญาตทำเป็นคอนเทนต์เพื่อมาให้ทุกคนดู ยังไงครับ มันมี2เอาอย่างนี้เลยป่ะคราวคือหัวถูกไหมแล้วใส่อย่างนี้เลยป่ะ
ใช่ ใส่ลงไปเลยครับ
และอันนี้อยู่ซ้าย เสร็จแล้วเราต้องหยิบกระดาษ แล้วก็วางแบบนี้นี่จำได้อยู่ ปึ๊บ แล้วก็เราสิบส่วน
ฮิววางตรงกลางแล้วก็ขาววางด้านบน
ฮิววางตรงกลาง คราววางด้านบน เสร็จแล้วหยิบเนื้อต่อ
ใช่ครับ
คีบแล้วเราวาง
วางเลย
ปึ๊บ
ใช้ตัว paper seasoning ครับ
Pepper Seasoning
ระยะห่าง3 นิ้วครับ
ระยะห่าง3นิ้ว
ก็กด1 ครั้งครับ
แล้วก็
จากนั้นก็นำคาวนะครับปาดมายองเนสครับเบ็ด
อันนี้เอานำคราว
ครับ
A to H ผมจำพี่บอกได้ พอไหมครับอย่างนี้
ได้ครับแล้วก็นำคาวเนี่ย ไปหาเล็กครับ
อันนี้จริงๆเขาจะบอกจำนวนกรัมนะแต่ว่าเราบอกไม่ได้จำนวนกรัมประมาณนี้พอไหมครับ
ครับผมแล้วก็ tomato 2 ชิ้นครับ
tomato 2ชิ้นวางแบบไหนเหลื่อมกันได้เลย
หลังจากนั้นก็หยิบพริกแตงกวาดองหรือ pickle ครับ4 ชิ้นครับ
โอเค
หยิบมาได้เลย
4ชิ้นโอเคเพื่อให้ทุกคำที่กัดได้แตงกวาดองไปด้วยนะครับ
วาง หลังจากนั้นนะครับราด ketchup แบบ outside in ครับ
ราด ketchup แบบ outside in คือข้างนอกเข้าไปข้างใน โอเค
ก็หยิบ onion ring 3 วงครับ
onion ring อยู่3วงนะครับ ทำแบบช่อง7สี อ๋อนี่3วงอยู่แล้ว ยากแล้วแหละตรงเนี้ย ผมจับอย่างนี้
จับแล้วก็ตรง tomato แล้วก็คว่ำเลย ครับ
อาจ้า
แล้วก็เดี๋ยวนึงครับขยับตรงฮิวไปอยู่ตรงกลางนิดหนึ่ง
อ๋อ
โอเคครับ แล้วก็ดึงกระดาษด้านล่างขึ้นมา
เฮ้ยพอไหว เอ๊ะทำไมเขากดแล้วมันกระดาษมันใช้ได้เลยอ่ะ นี่เหรอ
ใช่ครับทำสองฝั่ง ด้านนะครับ แล้วก็กรอบเก็บด้านล่างเลยครับ
ทะแดน พอไหวนะ เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ให้9แล้วกันครับเพราะตรงนี้ จะมีรอยยับอยู่ครับ
แก้ตัวใหม่ได้ไหมดีขึ้นมา <laughs> นี่คือเบอร์เกอร์ชิ้นแรกในชีวิต Whopper เราเห็นตั้งแต่บน ตัว grill และเตา grill จนมาถึงวันนี้ จะเห็นว่าจริงๆเขามีมาตรฐานทุกอย่าง แล้วก็ถ้าเราทำตามมาตรฐานรสชาติมันออกมาใช่แน่นอนแหละ แต่ที่เหลือมันก็คือผ่านการ training นี่คือครั้งแรกมันก็จะตะกุกตะกักแต่ว่าถ้าเกิดน้องวันหนึ่งก็ทำ100 ชิ้น เดือนหนึ่งก็ทำอยู่ 3,000 ชิ้นอย่างเงี้ยยังไงมันก็คือมีความคล่องแน่นอน เอาจริงๆ ได้มีโอกาสเข้าครัว Burger King ครั้งแรกอ่ะเราจะเข้าใจว่ามันต้องวุ่นวายแน่นอนเพราะลูกค้าเยอะ แต่จริงๆทุกคนทำงานเงียบหมดเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าทุกคนจะมีหน้าที่ของตัวเองในวันนั้นว่าแบบเอ้ยโอเคตอนนี้เราอยู่ที่ station ของทอดวันนี้เราเป็นคนดูแลเรื่องเนื้อวันนี้เราเป็นคนดูแลการประกอบเบอร์เกอร์อะไรแบบนี้วันนี้เราเป็นคนรับออเดอร์วันนี้เราเป็นคนแบบเสิร์ฟออเดอร์อะไรพวกนี้ครับ
หมายถึงว่าพนักงานน้องๆแต่ละคนก็จะเวียนกันไปเรื่อยๆ
ใช่เวียนกันในแต่ละ station แล้วทุกคนจะมีหน้าที่เป็นของตัวเองครับ
รวมไปถึงการวางอุปกรณ์ต่างๆของเขาที่มันจะอยู่ในรัศมีหนึ่งมือหนึ่งเอื้อมมือหมดเลยอ่ะถูกไหม
ใช่ครับ
มันจะไม่มีการที่จะต้องไปยืมของใครกันมาเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ทุกอย่างที่เห็นคือ ทุกอย่างคือนับชิ้นตรวจวัดได้
ใช่ครับ
แสดงว่าพอมันเป็นแบบนี้ส่วนกลางก็สามารถบริหารจัดการสต็อกได้ง่ายมากขึ้นป้องกันการทุจริตได้มากขึ้นด้วย
ใช่ครับแล้วก็สามารถลดจำนวน waste ได้อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าแบบการ waste ของหนึ่งชิ้นมันก็มีคุณค่าเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเรายิ่งลดปริมาณ waste ได้มากเท่าไหร่แล้วก็ลดปริมาณขยะได้มากขึ้นเท่านั้น
จริงๆนอกจากหน้าบ้านที่เขาพยายามวางระบบทำให้เกิดการ cross sell up sell เกิดให้ add on มีราคาถูกเพื่อดึงลูกค้ามาในการเพิ่มอะไร TC Driving เราพาไปดูหลังบ้านแล้วว่า เครื่อง เขาเรียกเครื่องอะไรล่ะ
เครื่องย่างด้วยไฟแล้วกัน
เราเห็นแล้วว่าเครื่องย่างด้วยไฟเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบใครก็สามารถย่างได้หรือซื้อได้มันมี signature ของเขาอยู่แต่นั่นแหละที่เขายอมลงทุนกับเรื่องพวกนี้เพราะมันจะทำให้ความเป็น
ใช่
Burger King มันชัดเจนมากขึ้น
ใช่
เราเห็นครัวทอดเราเห็น ตัวหัวใจของ Burger King เลยคือตัว station ที่เรียกว่าไอตัวเบอร์เกอร์ และเดี๋ยว EP เนี้ยเราก็พามาดูหลังบ้านเรียบร้อยส่วน EP ต่อไปเรายังจะอยู่กับตุลเราจะชวนตุลคุยเรื่องการตลาดออนไลน์ Burger King ทำไมอยู่ดีๆ Burger King เป็นแบรนด์ที่ภาพลักษณ์มันดูแก่ต้องยอมรับเมื่อ10 ปีที่แล้วแต่ทำไมมันอยู่ดีๆกลับมาเป็นกระแสฮิตรวมไปถึงในโซเชียลมีเดียมี engagement ที่สูงมากๆซึ่งตุลก็คืออยู่ในทีมงานเบื้องหลังการทำแคมเปญอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะมาคุยกับตุลกันผมเชื่อว่าทุกคนน่ะได้ประโยชน์แน่นอนจาก EP นี้ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็เขามีตังก็ทำได้แต่เอาจริงๆนะถ้าเราไม่ได้ดูแค่ตัวอุปกรณ์ แต่เราดูเรื่องหลักการทำงาน ทุกร้านสามารถไปปรับใช้ได้อย่างแน่นอนแล้วเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาคุยกับตัวเรื่องการตลาดออนไลน์แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเราจะได้ถึง 300,000 sub ไวๆ EP หน้าเรากลับมาเจอกัน